บางครั้งความรักกลายเป็นคุก และคนที่เรารักกลายเป็นผู้คุมขัง เธอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ได้รับเพียงเศษเสี้ยวของความสนใจตอบกลับ การตระหนักคือขั้นตอนแรกสู่อิสรภาพ เธอสมควรได้รับความรักที่ไม่ทำให้ต้องตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง ลบเบอร์ของเขา ถอดรูปภาพ สร้างระยะห่างทางกายภาพระหว่างเธอกับความทรงจำ เติมเต็มความว่างเปล่าด้วยกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเธอโดยปราศจากเขา พึ่งพาระบบสนับสนุนของเธอ เพื่อนแท้จะช่วยเตือนคุณค่าของเธอเมื่อเธอลืม การเยียวยาไม่ใช่เส้นตรง แต่ทุกวันที่เธอเลือกตัวเอง เธอจะแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น เธอสมบูรณ์ในตัวเอง ความรักที่ใช่จะเพิ่มความสุขให้เธอ ไม่ใช่กำหนดมัน